เราจะไปอำเภอแม่แตงนะคะ มาจากแม่ริมไปแม่แตงแล้วก็ผ่านร้านขายมะพร้าว คุณป้าเขาขายมะพร้าวสวัสดีเจ้า ชื่อไอ้ยังเจ้า
เจ้าสวัสดีเจ้า
ชื่อไอ้ยัง
ชื่อป้าดาค่ะ
ชื่อป้าดาเนาะป้าดาขายมาเมินหรือยัง
ขายเมินแล้วจ้ะ
อ๋อ
ได้หลายปีแล้ว
หลายปีเนาะ อันนี้มะพร้าวดิบนี่มะพร้าวนี่หนุ่มนี่ขายจะใดเจ้า
มะพร้าวสดนี่แก่น25 ค่ะ
แก่น 25 บาท แล้วมะพร้าวเผาจะใดเจ้า
ป้าเผา30 25ค่ะ
อ๋อ อันนี้ป้าทำเองกะ
ทำเองค่ะ
เก่งเนาะ อ๋อ และมะพร้าวนี้เราเอาลูกไหนมา
มีคนเอามาส่งจ้ะ
คนมาส่งมะพร้าวจังใหม่เขาเนี่ยนะ
ป้าเชียงใหม่จ้ะ
อ๋อโอเค ขอบคุณนี่เดี๋ยวเชิญเพื่อนๆนะ ใครขับรถผ่านแถวนี้ป้าดานะคะป้าดาเราจะอยู่ซ้ายมือถ้าเรามาจากทางแม่ริมนะคะ เรามุ่งหน้าไปแม่แตงอ่ะแต่ก็ผ่านตรงนี้ก็แวะอุดหนุนป้าดานะคะ สวัสดีนะคะ ป้าวันนี้อุดหนุนป้าไป <laughs> เดี๋ยวมาใหม่ค่ะ